ผมไปเจอใน Facebook มา
ครับพี่
มันมีเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ขนมไทยโบราณนะผมมีขนมไทยยี่สิบกว่าชนิด
ครับผม
ตัวนี้ทองเอก
ตัวนี้เป็นตัวพระเอกของร้านเลย เพราะว่าจะเป็นตัวที่อ่าลูกค้าจะบอกว่าร้านเราอร่อยที่สุดแล้ว
ทองเอกนะครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าบอกหรือเราบอกเองบอกหรือเราบอกลูกค้า
เราเราพูดให้ลูกค้าฟังบ่อยๆ
อ๋อ โอ้
หินฝนทองครับอันนี้หายากสุดๆไปเลยแทบจะหาไม่ได้เลย
มันมันมีมันมีอยู่ในตำราใช่ไหมพี่
มันหายไปนานแล้วครับทองชมพูนุชครับ
ไม่ใช่ ทองชมพูนุช
ฮะ
จริงๆแล้วเป็นขนมที่ทำจากไข่ขาวครับสำหรับคนที่แบบผู้หญิงบางท่านแบบไม่อยากจะทานแบบคอเลสเตอรอลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลัวอ้วน
ใช่ครับ
ไข่ขาวพี่กินบ่อยไหมอันนี้
กินประจำ
สบายเลย สบายนะ
พักต่อดิ กำลังล่มลื่นเลย
พาผมมาหน่อยเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมแปลแปล
สวัสดีครับสวัสดีครับ नमस्ते नमस्ते सबै
เออแปลแปลเพราะว่าตอนนี้ช่องเราเรียกว่าเป็นช่องรีวิวอินเดียเนปาลอันดับหนึ่งของประเทศแล้วนะ
โอ้โหผมไม่มีใครทำ
คน คนไม่มีคนทำฮะทำอยู่เจ้าเดียว
ครับผม
แล้วทำไม่เลิกด้วยคนบอกเมื่อไหร่มึงจะไปชาติอื่นนักทีแปลนะพี่พี่พูดอะไรแปล
ใช่ใช่ใช่ ครับผม ได้เลย
นะผมสวัสดีครับผม
नमस्ते सबैलाई
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ฮะ
सबैलाई इटरकोช่องมา welcome
นะผมและวันนี้ครับผมโนรัต
म नोला हो।
ผมจะตั้งใจทำงานไม่คุยสาวกับสาวในเวลาทำงาน
No no no
<laughs>
ไม่คุย
จะไม่
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องไม่เอานี่
ไม่ผมจะเลิกเจ้าชู้ผมจะเลิกหลอกผู้หญิง
ผมจะไม่เจ้าชู้แบบพี่เด็ดขาด
<laughs> นี่ไม่ได้แล้วพอได้ออกช่องคนรู้จักหน่อยนี่เอาแล้วใช้หลอกสาวแล้วตัวนี้
ไม่เคย
นะผมเรามากันที่ไอคอนสยาม
ครับผม
นะผมขอเท้าความนิดนึงย้อนกลับไปเมื่อประมาณตอนไอ้นัทเข้ามาใหม่ๆมันเคยหลอกล่อลวงผมไปกินขนมอินเดีย
ฮะ ของอร่อย
ที่พาหุรัตแผลเบาหวานกูยังไม่หายเลยเนี่ยจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
โหอร่อยจะตายพี่
วันนี้เรียกว่ากลับกันผมไปเจอใน Facebook มา
ครับพี่
มันมีเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ขนมไทยโบราณคือปกติอ่ะเขาจะมีเปิดอยู่ที่สามพราน
ฮะ
ตอนที่เราติดต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังจะมาเปิดที่ไอคอนสยามเว้ย
ครับ อ๋อ
เออเรียกว่าห้างใหญ่ใจกลางเมือง
เพิ่งเปิดใหม่เลยร้านนี้
เพิ่งเปิดใหม่เลยนี่เขาเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันเลย
อ๋อพี่ก็มาซะแล้ว
เราก็เลยตามมาถ่ายเลยฮะเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ขนมไทยโบราณ
ครับผม
นะครับผมของร้านเลยของร้านเลยเข้ามา
โอ้ชื่อร้านอะไร ไม่รู้เลย
ตายซะแล้วไปทำการบ้านซะแล้วชื่อร้านชฎาทีบูติกนะครับผมเป็นร้านเขาเรียกว่าเป็นเปิดเป็นร้านขายขนมไทยนี่แหละ
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเปิดเป็นบุฟเฟ่ไว้ทุกคนในราคาเท่าไหร่
เก้าสิบเก้าบาท
ในราคาเก้าสิบเก้าบาททุกคนนะผมมีขนมไทยยี่สิบกว่าชนิด
ใช่พี่ ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาดูไหม
ได้พี่
นะผมว่าบุฟเฟ่ขนมไทยมันมีอะไรให้เรากินบ้างปกติได้กินขนมไทยบ่อยไหม
กินพวกทองหยอดบ่อยพี่
แล้วไอ้พวกเนี้ยที่ที่เข้ามาดูเนี่ย
ไม่ได้รู้จัก
ไม่รู้เลยว่ารสชาติเป็นยังไง
ใช่ใช่ไม่รู้เลย
หน้าตาเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไง
ใช่พี่เพิ่งเห็นเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเราเรียนรู้เรื่องขนมไทยโบราณไปด้วยกันนะ
ได้ครับพี่
เดี๋ยวเราลองไปถามพี่เขาดีกว่า
ครับผม
ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง ไม่รู้ว่าพี่เขารู้หรือเปล่านะ แต่ว่าเขาบอกว่ารู้คร่าวๆ
อ้าวเหรอพี่ได้
เอาผมลองไปถามดีกว่า
โอเคสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ อันนี้พี่เป็นเจ้าของร้าน
เป็นลูกเจ้าของร้าน
เป็นลูกเจ้าของร้านนะครับผมชฎาทีบูติก
ครับผม
ปกติเปิด สามพัน แล้วก็จัดโปรโมชั่นตอนนี้เป็นบุฟเฟ่ต์เก้าสิบเก้า บาท
ครับ
ทานได้ ห้าสิบ นาที พูดตรงๆเลยในเนี้ยผมรู้ไม่ถึง สิบ อย่างพี่
ครับผม
อยากให้พี่แนะนำไปทีละอย่างเลยดีกว่า อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมรู้ก่อนขนมชั้น
ขนมชั้นครับผม
ขนมชั้นตะโก้เผือก
ตะโก้ครับ
อันนี้คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับผมตามตลาดพวกตลาดมีขาย
ครับ ครับผม
นะครับผมเม็ดขนุนทองหยอด อันนี้คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับผมแล้วก็เริ่มมาอันเนี้ยเสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์รูปร่างมันจะเหมือนกับลูกจันทร์ครับเขาก็เลยว่าเสน่ห์จันทร์
อ๋อมันจำลองลูกจันทร์มาเหรอครับพี่
ใช่ครับ
รสชาติมันจะเหมือนไอ้พวกนี้ไหมผมว่าน่าจะ
ไม่เหมือนครับทำจากไข่ครับ
ไข่แดง
ไข่แดงล้วนๆครับ ตรงส่วนคั่วจะมีผสมผงลูกจันทร์เข้าไปครับผม
อ๋อให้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 แบบมีกลิ่นด้วยเล็กน้อยนะครับผมนี่ถัดมาตรงนี้
ใช่ครับ อาลัวทุเรียนครับ อันนี้เป็นขนมที่ปกติจะเป็นอาลัวที่เป็นเหมือนหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อันนี้มาประยุกต์
ใช่ครับอันนี้เราจำลองทุเรียนขึ้นมาครับ
อ่าแต่
รสชาติก็เหมือนทุเรียนเลย
เป็นรสชาติทุเรียนเลยใช่ไหมครับพี่ตัวนี้อาลัวทุเรียน
ใช่ เพราะเราผสมเนื้อทุเรียนเข้าไปในเนื้อ
อาลัวชีส
เหมือนกันครับผมเราใส่เชดดาร์ชีสใช่ครับใส่
อันนี้ก็ใส่ชีสลงไปอ่ะฮะ
อ่าอันอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นไทยเดิม
ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่เราประยุกต์เข้ามาให้แบบเข้ากับยุคสมัยเถิบเข้ามาอีกนิดนึง
ครับผม
บัวหิมะครับ
โอ้อันนี้ไม่เคยเห็นพี่อันนี้อันนี้มันจะเหมือนไอ้นี่ไหมไอ้ผมเดานะไดฟุกุ
ค่ะคล้ายๆครับ
เหมือนไหมพี่
เกือบเหมือนนะว่ารสชาติมันจะมีความเป็นไทยมากกว่า
เถิบเข้ามาอันนี้ฮะขนมว่าง
อันนี้ของว่างของว่างของว่าง
ผกากองอันนี้หน้าตาเป็นยังไงพี่
เอ่อตัวดอกมันจะเหมือนดอกผกากรองครับผมเขาก็เลยเรียกว่า
จำลองเป็นดอกไม้
ใช่ครับ
นะครับผมตัวนี้ทองเอก
ตัวนี้เป็นตัวพระเอกของร้านเลย เพราะว่าจะเป็นตัวที่อ่าลูกค้าจะบอกว่าร้านเราอร่อยที่สุดแล้ว
ทองเอกนะครับ
ใช่ครับผม
ลูกค้าบอกหรือเราบอกเองบอกหรือเราบอกลูกค้า
เราเราพูดให้ลูกค้าฟังบ่อย
อ๋อ บัวนี้นะครับผมทองเอกเลยตัวนี้นะครับแต่ปกติถ้าไม่ไม่เป็นบุฟเฟ่
ครับพี่
ๆครับ
เราขายเป็น
เป็นชิ้นเลยครับราคาตามชิ้น
เป็นแค่นี่ราคาตามป้ายเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับผมโอ้
หินฝนทองครับ อันนี้หายากสุดๆไปเลยแทบจะหาไม่ได้เลย
มันมันมีมันมีอยู่ในตำราใช่ไหมพี่
มันหายไปนานแล้วครับ
ไม่ใช่ มันหา
มันคือมันคือขนมที่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยทหารเขาจะพกเอาไว้ติดตัวเอาไปออกรบครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่า energy bar ครับ
พก เอาละครับ
มันเป็นข้าวครับ เราเอาข้าวไปตากแห้ง แล้วก็บดให้ละเอียด แล้วก็กวนกับกะทิใส่กาบมะพร้าวเผาลงไป
ทหารพกเอาไว้เมื่อก่อน
ยิ่งแห้งมันจะยิ่งอร่อย
สตอรี่
แห้งปุ๊บนี่เริ่มแข็งแล้ว
ปาหัว เป็นอาวุธได้
เหมือนหินอยู่ด้วย
อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่ป่ะครับพี่
ใช่ครับ สูตรจะมาจากคุณทวดคุณยายอะไรครับตระกูลเราเป็นตระกูลจากในวังครับ
อ๋อจริงเหรอครับพี่
อ๋อ วังวังทองหลางครับ
<laughs> แล้วตัวนี้
ครับผม
ทองชมพูนุชครับ
ทองชมพูนุช
ฮะ
จริงๆแล้วเป็นขนมที่ทำจากไข่ขาวครับสำหรับคนที่แบบผู้หญิงบางท่านแบบไม่อยากจะทานแบบคอเลสเตอรอลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลัวอ้วน
ใช่ครับ
ไข่ขาวพี่กินบ่อยไหมอันนี้
กินประจำ
นะครับผมสัมปันนีอันนี้เหมือนที่แบบติดพวกฟิวเจอร์บอร์ดนะพี่งานไหว้ครูอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
มันทำจากอะไรครับพี่ตัวนี้
ทำจากแป้งกับน้ำตาลครับผมกะทิ
ส่วนใหญ่แป้งน้ำตาลมะพร้าว
ใช่ครับคือแป้งกะทิมะพร้าวน้ำตาลอะไรแค่นี้ครับ
กะทิแล้วก็ อ่าหลักๆนะครับถั่วแปบอันนี้คุ้นเคยกันขนมต้มขนมเหนียว
แล้วถั่วแปบเมื่อวานเพิ่งเพิ่งมีลูกค้าดราม่า
ยังไงครับพี่
<laughs> ถั่วแปบทำไมไม่มีถั่ว
ทำอ้าวแล้วถั่วแล้วข้างในไม่มีจริงเหรอพี่
อยู่ข้างในครับ
อ๋อเขามองอย่างนี้
ลูกค้าจะเห็นแค่ภาพแล้วบอกเอ๊ะทำไมเขาเถียงกันใหญ่เลย
เฮ้ยไหนอะถั่ว มีคนโง่กว่ากูแล้วนะตอนนี้นะ
<laughs> อ๋อเขาไม่เห็นด้วย
กูรู้ เรารู้ไงว่าถั่วแปบข้างในมีอันนี้อันนี้ที่เราจัดเอาไว้มีข้าวพองมีน้ำผึ้งมีน้ำตาลงาเรียกว่าเป็นเป็นของที่เอาไว้ทานคู่กับบางอย่าง
อ๋อ
ครับ
อะไรทานกับอะไรบ้างพี่แล้วผมตอนผมไปทานผมจะได้รู้
ถั่ว ถั่วแปบทานกับน้ำตาลงาครับผม
อ่าถั่วแปบน้ำตาลงา
อีกตัวหนึ่งที่ทานกับน้ำตาลงาจะชื่อข้าวขนมควยลิงแต่ว่าตอนนี้หมดไปแล้วครับผม
ขนมขนมควยลิง
<laughs> พูดได้ไหม
อะไรนะ
พูดได้ครับพี่
ได้ได้
ขนม
ขนมควยลิงครับ
<laughs> แล้วทำไมต้องหันมาทางนี้
ขนมควยลิง
ครับผมอันนี้เมื่อกี้ผมอ่านป้ายหน้าร้านนะพี่เขาบอกว่าลดความหวานลง
หวานนะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอพี่
ใช่ครับเพราะว่าปกติขนมไทยคนชอบกลัวบอกว่าหวานมากแต่ว่าเราลดน้ำตาลลง
อ๋อ
มันก็จะไม่หวานมากแล้ว
บาร์ตรงนี้สามารถตักทานได้ไม่อั้น
ครับผม
หมดเติมหมดเติมทำเติมทำเติม
ใช่ครับ ครับผม
นะครับผมส่วนท่านนี้
อันนี้เป็นขนมแห้งครับ
ยังมีเป็นขนมแห้งแบบซื้อกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้านใช่ครับ
ของฝากเนี่ย ผมสนใจอันนี้พี่มันคืออะไรครับพี่อันนี้
มันคือขนมขี้มอดครับ
ขนมขี้มอด
เขาจะชอบตัดปลายนะครับแล้วก็กรอกใส่ปาก
ครับ
อ๋อได้
เอาลองไปชิมด้วย
ได้
นะผมไม่เคยชิม
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ ขอให้อร่อยครับ
ประเด็นคือลูกค้าเยอะมากเรามาถึงประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆตอนแรกกะว่าจะเดินตักทีละอย่างให้พี่ไล่ไปกูว่าต้องมีคนด่านะ
ได้เดือนชิว ครับผม
ต้องมีคนด่านะเราก็เลยตักเอาไว้ก่อนครับพี่วันนี้เราลองมาเรียนรู้ไปพร้อมกันฮะว่าแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไง
ได้ครับ ได้พี่
นะครับไปชิมไหม
ไปพี่ถือแล้วเนี่ยไป
ไปชิมไหม ไปฮะ ใส่ไว้ใส่ไว้
ใจเย็น <laughs> แล้วกินไงเนี่ย
ให้ดูเป็นพวกพราหมณ์พวกอะไรนะครับผม
ครับผม
อ่ะนะครับตอนนี้เราเรียกว่ามาหาที่นั่งแล้ว
ครับพี่ ครับผม
เด่นเป็นสง่าเลยคือที่เป็นโซนบ้านเรือนไทย
ครับ
ด้วยความที่ลูกค้าเขาเยอะ
ครับผม
คนใครเขาก็อยากมาลองชิม เก้าสิบเก้า บาทเองอะคุณ
ใช่พี่ถูกมาก
วันนี้เราก็เลยจัดมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วผมว่านะคือ
ครับผม
เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคุ้มแล้ว
ใช่
โอ้โหคลิปนี้นะครับอยากจะให้แชร์แชร์ไปให้ถึงสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย
อะไรพี่
คือถ้าเปิดเป็นอะไรเขาจะได้ช่วยเหลือทันทันท่วงทีนะครับผมเป็นไงรสชาติอันอันนี้ มึงไม่พูดไม่อะไรเลยเหรอ อันนี้คืออะไร
ทองหยอดพี่อร่อยมาก
ทองหยอด
ไม่หวานมาก
ทองหยอดคุณหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะเบสิกเลยขนมไทยใครไม่รู้จักทองหยอดนี่คือแสดงว่าไม่รู้จักขนมไทย
ใช่ ใช่แต่ของเขาหวานน้อยจริงนะพี่
พี่เขาบอกว่าด้วยความที่เขาอยากให้ลองชิมได้หลายๆอย่าง
ครับผม
เขาก็เลยลดน้ำตาลลง
ใช่พี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
หวานน้อยลงไหม
น้อยเลยพี่
หวาน
<laughs> แต่ก็น้อย
หวานครับ
<laughs> อะไรพี่
หวานครับผม
หวานน้อยอยู่ครับ
อ่ะอันนี้ทองหยอดจบไปแล้วมาคู่กับทองหยอดเลยฝอยทอง
ฮะ ฝอยทองครับผม
เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมาคู่กับขนมไทย
ใช่พี่
นะผมทำจากไข่แดงเอาไข่แดงล้วนๆนะครับผมไปลงใส่ในน้ำเชื่อม
มันคล้ายๆทองหยอดแต่มันเป็นเส้นนะ
เออสาวเป็นเส้นแค่นั้นเลยคุณผู้ชม
ใช่พี่
อร่อย
ใช่อร่อยอ่ะ
ผมว่าไอ้ไอ้พวกนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วเนี่ย
ครับพี่
ผมก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงอ่ะคือมันก็คืออร่อยหวานหอม ไปอีกแล้ว <laughs> ผมว่าไม่ทันรีวิวแล้วแหละคลิปเนี้ยนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้เม็ดขนุนทุกคนเท่าที่ดูๆนะ
ฮะ
ของที่ร้านนี้เขาทำมาค่อนข้างที่จะเรียกว่าปานีตนะแล้วเขาก็คงแบบอยากให้แบบให้ให้คนได้รู้จักขนมไทยมากขึ้น
ฮะ
ทำเป็นสวยๆเลยซื้อฝากก็ได้ซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้มาลองชิมก็สวย
ครับผม ใช่พี่
ถ่ายรูปก็สวยอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้คือเม็ดขนุน
ใช่ฮะ ครับ
นะครับผม เม็ดขนุน ทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงมันคือถั่วกวน
อืม
ซึ่งเขาแนะนำให้เรากินคู่กับชาร้อน
ใช่พี่
มันจะได้ตัดเลี่ยนพอพอนัดถ้ามันล้นมันร้อน
<laughs> อ๋อ
มันลวก
จะได้มั่นใจไงพี่ว่าร้อนเปล่า
คือกินหวานๆเงี้ยกินคู่กับชาเนี่ยมันก็ดี
ฮะ อืม
นะผมเรียกว่าตัดเลี่ยนได้ โซนนี้คือเราก็ยังคุ้นเคยกันดี
ฮะ
นะครับผมด้านนี้เป็นขนมกล้วยเคยกินไหมขนมกล้วย
เหมือนจะเคยนะพี่
ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยกินอยู่แล้ว
ใช่พี่
นะครับลองชิมของที่ร้านนี้ดู อืมกลิ่นกล้วยชัดมาก
ใช่พี่
อันนี้กลิ่นกล้วยชัดมาก
อืม
เป็นขนมกล้วยที่มีกลิ่นกล้วยแบบชัดเจนแล้วความหวานนะถามว่าหวานบาดคอไหมไม่ครับ
ไม่พี่ใช่
ที่นี่มันอย่างที่เขาบอกว่าเขาลดน้ำตาลลงอันนี้ครับทุกคน
ครับ
อันนี้อะไร
ขนมชั้นพี่
ขนมชั้นแต่จริงๆบางคนดูอาจจะคล้ายๆวุ้นนะแต่มันคือขนมชั้นนะครับทุกคน
ครับผม
นะครับผมนี่นะครับอ่ะลองชิมดูตัวนี้
ฮะ
อืมหอม
อืมใช่พี่
ขนมชั้นคือหอมหวานไม่มากแล้วก็หนุบหนุบเหนียวเหนียวกำลังดีอันนี้ตะโก้เคยกินไหมสาวตะโก้นั่นโก้จริงๆอันนี้เป็นตะโก้ครับทุกคนครับตะโก้เผือกคือข้างบนเนี่ยเป็นกะทิ
ใช่พี่ ตะโก้ โก้ดิอะไรมันบางโพใช่ไหมพี่ ใช่ ครับผม
นะผมแล้วตักข้างเข้าไปข้างล่างเนี่ยคือเป็นเผือก
เป็นเผือกครับ
เผือกกวน
อืมครับผม
เผือกกวนทำมาแบบกวนน้ำตาลมาหอมๆนะผมกินคู่กันเลย
ใช่พี่ อืมนี่อร่อยเลยพี่
ตะโก้ที่นี่ทีเด็ดว่ะ
ใช่อร่อยมาก
คืออันนี้ยังไม่ถึงพระเอกของเขาเลยนะไอ้ทองเอกเขาเนี่ยกูเจอตะโก้นี่คือ
ใช่ใช่ มันเป็นกะทิใช่ไหมพี่ที่แบบเข้มข้นเหรอ
ข้างบนเป็นกะทิครับผม
อืม
แล้วก็ข้างล่างเป็นตัวเผือกมียังมีเนื้อเผือกอยู่เลยนะ
ใช่พี่
ยังมีเนื้อเผือกแบบกรุบๆให้พอได้เคี้ยว
ครับผม
นะครับผมแต่ว่าตัวเผือกตัวอะไรเงี้ยกวนมันเนียน
ฮะ อืมใช่พี่
กินแล้ว smooth เลย อืม
อร่อยละลายในปาก
เนี่ยนะขนมไทยนะเคยกินอาลัวไหม
ไม่เคยพี่
มันจะมีอาลัวนิ่มกับอาลัวแข็งแต่ของร้านนี้ฮะทำมาเป็นรูปทรงแบบนี้ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะเป็นอาลัวแบบนิ่มนะแล้วดูดูรูปทรงเขาดิทุกคนกูไม่กล้าจิ้มเลยอ่ะ
อ๋อ อืม <laughs>
นี่ค่อนข้างจะนิ่มนะฮะนี่เป็นอาลัวอาลัวแบบนิ่มเนาะนะครับผมเป็นอาลัวแบบอาลัวนมสดเอาลองชิม
อ๋อ
นี่กินเอกลักษณ์ของอาลัวหอมแบบอบควันเทียนอ่ะ คราวนี้มาลองอาลัวแบบประยุกต์ซึ่งเขาก็จะมีอาลัวนี่อาลัวชีส
ชีสครับผม
กับอาลัวทุเรียน
ทุเรียนฮะ
ครับลองอาลัวชีสหน่อยไหม
ได้พี่ สำหรับผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้ไม่หวานเลย ไม่มีความหวานเลยนะ
ใช่ไม่หวาน
ใช่
คือเขาเน้นเน้นกลิ่นหอมหอมมันของของชีสถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่ไม่ได้เด่นขนาดนั้น
ครับแบบ
แต่เป็นเน้นคือติดฟันด้วยแบบ
เออ
รสชาติรสชาติแปลกๆหน่อยทุกคนอาจจะเป็นรสชาติที่เราไม่เคยคุ้นเคยไม่เคยสัมผัสว่าเอ้ยขนมไทยมันไม่มีรสชาติแบบนี้เลยอีกอันหนึ่งคืออันนี้จำลองมาเลยหน้าตาเหมือนทุเรียนไหมฮะทุกคนทำปั้นรูปทรงมาแบบทุเรียน
<laughs> ใช่ฮะ
นะผมแล้วเขาบอกใส่เนื้อทุเรียนเข้าไปด้วย
ใช่ข้างในมีทุเรียนจริง
ลองลองชิมอลัวฮะ
ครับพี่
เป็นอลัวทุเรียนนะตัวนี้นะ โอ้โห
อืม
มึงอย่าซื้อขึ้นแท็กซี่นะอันเนี้ย
ใช่ใช่ ทุเรียนมาแรงเลยอะ
ทุเรียนกวนใครเคยกินทุเรียนกวนนะ
ใช่พี่
รสชาติอย่างนั้นเลยแค่ลดความเหนียวลง
ใช่พี่
ลดความหวานลงความหอมแบบทุเรียนกวนเนี่ยข้างในเป็นไงคือของของคนที่อื่นเนี่ยเขาอินเติร์ตเนี่ยเขาก็ต้องใช้มีดผ่า
ฮะอันนี้กัดเสร็จเลย
อันนี้รอยรอยฟันนะเห็นรอยฟันไหมฮะ
อุ้ยจะล่วงแล้ว
<laughs> เนี่ยเรียวๆไหม
เป็นไงล่ะ
อันนี้ขนมต้มก่อนกินง่ายดี
ใช่พี่
ขนมต้มเขาก็มีครับทุกคนครับดูมะพร้าวให้มาแบบเต็มๆ
ใช่พี่โอ้เยอะมาก
นะครับผมมะพร้าวเต็มๆลองกิน ข้างในเป็นแบบไส้มะพร้าวแต่ว่าไม่หวานมากจริงว่ะร้านนี้กินหอมมะพร้าวได้เคี้ยวๆมะพร้าวลดความหวานลงเยอะมากนะ
ใช่พี่
ทุกอย่างแป้งของเขาทำมาดี
ใช่
คือมันไม่มีความแข็งไม่ความเหนียวเลยอะแล้วก็เขาเนี่ยเขาจะคอยเติมเรื่อยๆนะเห็นไหมเนี่ยพอหมดเติมหมดเติมแล้วแป๊บๆหมดแป๊บๆหมดนะ
ฮะ
อันนี้ฮะทุกคนเขาเรียกขนมเหนียว
ขนมเหนียว
แล้วก็ของที่เขาให้กินคู่กันนะครับผมบางอย่างก็เนี่ย
ครับ อ่าน้ำผึ้ง
อยากกินกับน้ำผึ้ง
ครับผม
ได้เลยอันนี้อันนี้น้ำตาลเรียกว่าเป็นน้ำตาลงามะพร้าว
น้ำตาล ครับผม ฮะ ฮะ
นะครับผมกินคู่กับถั่วแปบ
ครับผม
กินคู่กับขนมเหนียวก็ได้อันนี้
ใช่พี่
ส่วนอันสุดท้ายนี่ฮะข้าวพองฮะ
ข้าวพอง
กินคู่กับขนมเหนียวข้าวพองนิดนึง
ครับผม
นะผมรหัสน้ำผึ้งฮะ นี
อืม่ ชำ
อ่ะ เอาให้หมอตัดขากูให้ได้เอามา คือหวานอยู่แล้วก็จะราดน้ำผึ้งอีกเอานะครับผมอ่าลองชิมไหมไม่เคยกินนะแต่ผมว่าไอตัวไอตัวแป้งอ่ะมันน่าจะคล้ายๆขนมต้มแต่ไม่มีไส้อย่างที่พี่เขาบอกนะครับผมอ่ะ
เออ ครับพี่ ใช่พี่ อืม ใช่
แป้งขนมต้มเลยทุกคน
ใช่
แล้วก็มีกลิ่นมะพร้าว
ฮะ
ได้เคี้ยวมะพร้าวถ้าสมมติโรยข้าวพองอ่ะมันก็จะมีกรุบกรุบกรุบเรียกว่ามีรสสัมผัสเพิ่มเข้ามามีแบบเคี้ยวกรุบกรุบกรอบกรอบ
มีกลิ่นน้ำผึ้งหน่อย
ได้ความหวานจากน้ำผึ้งนะครับตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้อร่อยเลย
ฮะ
งับถั่วแปบทุกคนผมขออนุญาตบนนี้นะเพราะตรงนี้ของเราอยู่แล้ว
ได้เลย ครับผม
ครับผมนี่ อ่ะลองชิมดูนะลองชิมดูนะแต่ว่าไส้ถั่วของที่นี่ปกติถั่วแปบอ่ะ
ครับพี่ ครับ
มันจะเป็นมาเป็นเม็ดๆเว้ยทุกคนแต่อันนี้มันดูเป็นแบบกวนๆบดๆมาแล้วบดมาค่อนข้างเนียนเลยนะครับตัวไส้ของมันนะ
ใช่
แป้งหนึบๆมะพร้าวกรุบๆข้างในเป็นถั่วกวนมาแบบเนียนๆละเอียดละเอียด
ครับพี่
นะครับผมไปกันต่อ
ครับ
อันนี้คือเสน่ห์จันทร์เขาบอกว่าใส่จำลองมาจากผลลูกจันทร์แล้วก็ไอตัวสีข้างบนเนี่ยสีน้ำตาลดำๆเนี่ย
อืม ครับผมสีดำๆ ครับผม
นะผมใส่เรียกว่าเป็นเป็นผงผงลูกจันทร์เข้าไปด้วยเราจะมาลองชิมกันนะอันนี้คือเสน่ห์จันทร์นะครับ
ครับผม
นะครับไปฮะ ผมว่าเหมือนอาลัว
ใช่ไหมพี่อืมอืม
แต่ว่ากลิ่นคนละอย่างอาสัมผัสแต่เหมือนอาลัวสดเลยเนี่ยมีความหนึบความเหนียวกลิ่นจะออกไปโซนทองหยิบทองหยอดเขาทำจากไข่แดงถูกไหม
อ่ะ ไข่แดง ครับผม
ทำจากไข่แดงเนี่ยมีไข่แดงปุ๊บขยับมาตรงนี้ไข่ขาวครับทุกคนครับอันนี้คือทองชมพูนุชครับทุกคนเขาบอกว่าทำจากไข่ขาวเลย
ครับ ไข่ขาว ครับพี่
นะผมเพิ่งเคยได้ยินวันนี้เพิ่งเคยเห็นหน้าตาวันนี้แล้วจะมาลองชิมวันนี้ฮะ
ครับผม ฮะ ได้
ลองดูฮะ
รสชาติคล้ายเนี่ย
ผมก็รู้สึกมันเหมือนอาลัว เหมือน
<laughs> ใช่
เหมือนอาลัวกินอบควันเทียนเหมือนอาลัวมีความหวานเหมือนอาลัวแต่
อืม มันคืออาลัว
เออรสชาติคล้ายๆอาลัวทุกคน
ใช่
แล้วก็ก็มาลองชิมนะเรียกว่าเอ้ยคนแบบไม่เคยรู้จักอ่ะไม่เคยได้ชิมอ่ะลองดูนะครับทองชมพูนุชอร่อยไหมอร่อย
อร่อยครับ
หวานหอม
ฮะ
ขยับมาอันนี้
ครับผม
ที่เขาบอกว่าเป็นพระเอกของที่ร้านเลยเพราะว่าชื่อทองเอกลูกค้าบอกเหรอ
เขาบอกอร่อยที่สุด เขาบอก <laughs> เขาบอกลูกค้าแล้วลูกค้าบอกอีกที
เขาบอกลูกค้า
ใช่เขาบอกลูกค้าก่อน
ให้ลูกค้าเชื่ออย่างนั้นว่าอันเนี้ยอร่อยที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
ตั้งแต่กินมาเนี่ยไม่เคยมีอะไรอร่อยเท่าอันนี้
ใช่ฮะ
นะผมทองเอกรสชาติมันน่าจะคล้ายทองหยิบทองหยอดแต่ถ้าหมุนมีหนึบมาเมื่อไหร่คล้ายอลัวกูว่า
<laughs>
กูเริ่มจับจุดได้แล้ว
ครับผม
นะผมนะผมอ่ะมาลองชิมกันทองเอกฮะ อลัว คือแต่ละอย่างอ่ะผมว่าขนมไทยมันขยับนิดๆหน่อยๆขยับส่วนผสม
ครับพี่
เออขยับรูปทรงแล้วก็เชื่อว่าหลายๆอย่างเนี่ยมีความหมายทางมงคลนะอย่างอย่างงานมงคลเงี้ยทองหยิบทองหยอดต้องมี
ฮะ
นะครับชื่อทองทองเงี้ยทองเอกเงี้ย
อืม
ชื่อเป็นมงคลเลยแต่ละอย่างนะครับผมรสชาติคล้ายๆอลัวฮะสิ่งง่ายๆคล้ายๆอลัวมีความหนึบมีความหอมมีความเหนียว
ครับผม ฮะ ครับผม
นะครับผม อย่างที่ผมเคยบอกของหวานเนี่ยจะเป็นอะไรที่แข่งกินจุนะของหวานยากสุดเพราะว่าบางทีเรากินอ่ะยังไม่ทันอิ่มหรอกเนี่ยปริมาณแค่นี้ไม่อิ่มหรอกแต่ตอนนี้เรารู้สึกอิ่มเนี่ย
ผมอิ่มแล้วเนี่ย ใช่ผมอิ่มมากเลยตอนนี้
เพราะว่าเรากินปุ๊บเนี่ยมันน้ำตาลในเลือดมันสูง
อ๋อ
ปุ๊บมันจะไปสั่งสมองเว้ยว่าเฮ้ยอิ่มแล้ว
อ๋อ
อิ่มแล้วจะอ้วกแล้ว
ครับผม ใช่ใช่
เออทั้งทั้งที่เรากินไปนิดเดียวเองนะอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นเองนะ
อืม ใช่นิดนิดหน่อยหน่อยๆใช่ฮะ
ไปกันต่อครับตัวนี้อันนี้คือสัมปันนี
สัมปันนีแปลว่าอะไรพี่สัมปันนี
สัม
เอา
ชื่อแต่ละอันเนี่ยกูยังต้องถามแล้วถามอีกเนี่ยจะพูดจะรีวิวแต่ละอันเนี่ยกูยอมรับเลยเฮ้ยอันนี้อะไรวะ
เอาเหรอ
อันนี้คือสัมปันนีครับไม่ใช่กูจำได้หรอก
อ๋อ
มึงก็ถามกูอีกว่าแปลว่าอะไร
เผื่อพี่รู้ไง
เอาเป็นว่ามันคือสัมปันนีอ่ะทุกคน
ครับผม
นะผมแต่ทำมาสวยมากนะ
ใช่พี่
ทำมาสวยมากนะฮะ
ฮะ
ลองชิมเลยดีกว่า
เหมือนขนมอะไรสักอย่างไม่เคยกินอะพี่
เหมือนขนมผิงเอาเอาตีง่ายๆนะคล้ายๆขนมผิงแต่มีความแน่นกว่า
ใช่เลย
ขนมผิงมันจะเบาๆโดนน้ำลายแล้วก็บืดไป
อืมละลายไปใช่
แล้วก็มาถึงอันนี้ฮะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากมาชิมมากที่สุดในวันนี้
ครับพี่
ไม่เคยเห็นขนมไทยอันนี้
ฮะ
แล้วพี่เขาบอกว่ามันหายสาบสูญไปแล้วด้วย
ใช่ใช่
นะผมแล้วพี่เขาแบบไปรื้อฟื้นความทรงจำมาของแม่
ใช่พี่เขาบอกทหารเขาพกติดตัวไปกินเมื่อก่อน
มันคือ Energy Bar ครับทุกคนก็คือให้พลังงานเพราะฉะนั้นน่าจะมีรสชาติหวานมาก
อ๋อ ฮะ
ตัวนี้คือหินฝนทองครับทุกคนครับมีชื่อว่าหินฝนทองแล้วผมลองแหวกให้ดูข้างในนะโหมันค่อนข้างแน่นนะ
ฮะ ครับ แข็งเลย
ค่อนข้างแน่นนะฮะนี่
โหข้างในดูไม่มีอะไรเลยนะ
ข้างในก็ดูเป็นแบบแน่นๆ
ใช่ดำๆใช่พี่
สัมผัสคือแน่นมากฮะผมลองชิมนะตัวนี้นะ อืม ทำจากงาดำกินเข้าไปหอมงาดำอืมแปลก
เออ
ไม่เคยกินขนมไทยรสชาตินี้
อืม
มันคืองาดำบดเลยฮะแล้วก็มีกลิ่นหอมที่เขาใส่เข้าไปคนชอบกินงาดำนี่มากินได้อร่อยไหม
ใช่แบบ
เอาดีๆหน้าตาดูดูไม่จริงใจเลย
อืม อร่อยเยอะ
ไม่ชอบงาดำเหรอ
แต่ใช่ใช่แต่ผมชอบน้อยสุด
อืม นะผมอ่ะเหลืออีกสามอย่างที่อยู่ตรงนี้อันนี้คือผักกาดกองทำมาแบบนี้คุณไม่ไม่อยากจะกินเลยพูดตรงๆคิดว่าเหมือนอะไรผมดูจากตาผมว่าเหมือนอาลัว
มันอาจจะเหมือนทองหยอดก็ได้
อ่ะลอง <laughs> อ่ะลองไปนะอันนี้นะผักกาดกองนะครับ
ครับพี่
หนักเลยอันเนี้ยติดฟันหนักเลย ข้างในคือไส้ถั่วกวน
อื้อหือ
ถั่วกวนแบบไม่หวานเลย
ใช่แบบ
ถั่วกวนผมพูดเลยคือไม่หวาน
ไม่หวานแต่ไม่หวานเลย
ข้างนอกคืออะไร อาลัว <laughs> ข้างนอกคือแบบแป้งนุ่มๆอ่ะ
ใช่แบบ
แป้งนุ่มๆเนียนๆไอ้แป้งอาลัวนี่แหละ
ใช่ฮะ
ผมว่านะ
ใช่ใช่แบบ
ตีง่ายๆอ่ะมันอาจจะใช้คนละแป้งนะแต่คือมันสัมผัสเดียวกันเลย
อาลัว ใช่ฮะ
นุ่มนุ่มๆเนียน
ฮะ
ๆมีกลิ่นหอมอบควันเทียนอันนี้ฮะบัวหิมะ
ครับ
ถ้าผมดูจากสายตาเนี่ยก็คือไดฟุกุแต่ตอนนี้ผมเริ่มจับทางได้แล้วน่าจะเป็นแป้งอาลัวแล้วผมลองแหวกดูข้างในนะทุกคน ข้างในเป็นไส้ถั่ว
อืม
ถั่วกวนถั่วบดผมอ่ะลองลองดูฮะตัวนี้บัวหิมะครับทุกคนครับทำมาสวยนะ
ฮะครับ ฮะ
แป้งอาลัวฮะ
<laughs>
ข้างในถั่วบด ทุกอย่างอ่ะมันจะมีกลิ่นหอมแบบดอกไม้ดอกไม้กับอบควันเทียนเว้ยตัวชูเลยของของขนมไทยอ่ะสองอย่างคือจบเลย
ฮะ ครับพี่
ตอนแรกนี่คือกะมาแบบกินหลายๆชิ้นได้
ฮะใช่พี่
ทุกอย่างอ่ะกินทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่าคงได้หลายชิ้นแหละ
ครับผม ใช่พี่
อันนี้แค่อย่างละชิ้นสองชิ้นนะ
โหอิ่มอิ่มมาก
<laughs> อันนี้ทองนพคุณฮะส่วนผสมคือมีถั่วเขียวซีก
ครับผม
ถั่วเขียวซีกก็คือไอ้ที่ใช้เป็นไส้พวกนี้แหละ
อืม
นะครับผมแล้วก็น้ำตาลแป้งนะครับตัวนี้อ่ะลอง สัมผัสแบบกรึบๆกินถั่วแบบถั่วชัดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
สัมผัสแปลกมาก
ใช่พี่
สัมผัสคล้ายๆแบบออกทรงข้าวตู
อะไรคือข้าวตูพี่
อ่ะก็ต้องมาอธิบายมึงอีกแล้ว
<laughs> เอาเผื่อคนดูไม่รู้
นะครับทองนพคุณ
ครับผม
สัมผัสแปลกมาก รสชาติจะมันๆหวานน้อยมีกลิ่นแบบเขียวๆอ่ะเขียวๆของถั่วหน่อยลองลองมากินนะกินให้รู้
ครับพี่ <laughs> ไม่หมดสักที
อันนี้คือขนมขี้มอด
ครับผม
เป็นอย่างหนึ่งที่อยู่ในโซนพวกอาหารแห้ง
ฮะ
มันก็จะไม่จัดอยู่ในบุฟเฟ่ต์เนาะแต่ว่าซื้อกลับไปกินได้นะครับหรือว่ามากินที่นี่ก็ซื้อกินได้นะครับลองชิมดูแล้วผมไม่เคยกินมาก่อนเขาเขาบอกให้วิธีกินยังไงนะ
เจาะข้างล่างนี้แล้วก็ดูดพี่
ตัดตูดแล้วก็ดูดเลย
ใช่
ตัดตูดดูดเลยฮะ เจาะไงอะ
เออ
ผมผมว่าง่าย <laughs> กูก็นึกว่าเจาะง่ายห่อแล้วห่ออีกนี่ฮะข้างในมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้คล้ายๆแบบคล้ายๆทรายทำจากอะไรไม่รู้แต่เราเดี๋ยวเราจะลองชิมดู
ใช่พี่ ถั่วป่ะพี่
นะครับผมนี่ครับเป็นผงๆมาแบบนี้ครับทุกคนอันนี้ขนมขี้มอด
ครับครับพี่ ฮะ
นะครับผมลองชิมดู เฮ้ยผมชอบหอม
อืมมีความหอม
หอมงางาขาวอ่ะทุกคน
ใช่พี่
กินเข้าไปหอมงามีกลิ่นมีกลิ่นเหมือนข้าวคั่ว
อืม
เหมือนเป็นข้าวที่เอาไปคั่วแล้วก็มาตำอ่ะ
ครับผม
ตำกับงา
แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยป่ะพี่
เออมีน้ำตาลนะมีความหวานหน่อยๆ อันนี้คือรีวิวครบทุกเมนูแล้ว
ใช่ฮะ
นะผมบางวันเขาจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนเมนูอื่นออกมานะ
อ๋อ
กลวยลิงเรายังไม่ได้กิน
ครับผม
ลองมาดู
ครับ
นะครับผมอันนี้คือขนมไทยโบราณ
ฮะ
ขนมไทยแบบดั้งเดิมแบบสูตรชาววังเลยนะ
ครับผม
อย่างที่พี่เขาบอกว่าอาตระกูลเขาเป็นคนวัง
อ๋อ
วังอะไรนะพี่ วังทำ
ไว้ข้างล่าง <laughs> เอาพี่ก็มา
กลัวเงียบกลัวเงียบ กลัวเงียบแสดงว่าได้ยินตลอด
ใช่ใช่
นะครับผมเรียกว่าสืบทอด
ครับ
ขนมไทย
ใช่พี่
นะครับผมก็รุ่นต่อรุ่นนะครับผมหาได้หากินได้ยากแล้วนะ
ฮะ ใช่พี่ฮะ
บางอย่างนี่คือหายไปแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับผมลองมาชิมได้เขาจัดโปรอยู่นะตอนนี้นะบุฟเฟ่ไม่ได้มีตลอดนะครับจนถึงวันที่สิบแปดเมษายน
ฮะ ครับผม
นะครับผมมาตามมากินได้เลยคือเปิดทั้งวันนะ
ฮะ ใช่พี่
ราคาเท่าไหร่
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทกินได้ห้าสิบนาที
ใช่ ครับผม
ที่ไอคอนสยามชั้น จี
ครับผม
นะครับตรงโซนอะไรสุขสยามอะ
ใช่พี่
สุขสยามนะครับผมตรงภาคกลางนะครับตามมากินได้เลย
ภาคกลาง ครับ
นะครับผมที่ร้านชฎา
ฮะ
Tea Boutique
ครับ
หรือว่าถ้าใครแบบไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์
ฮะอยากกินเป็นชิ้น
อยากแบบมาแล้วก็ซื้อซื้อกลับไปฝากเขาก็มีขายนะ ราคาเขาก็แปะชัดเจนนะฮะ
ใช่
อย่างละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรก็แล้วแต่ลองไปดูเอา
ใช่ ครับผม
ตามมากินได้นะครับตามมากินได้เลย
ครับผม
ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วย
ครับผม
คลิปหน้าฝากติดตามไปไหนไปทำอะไรกันไปกินอะไรนะครับผมกด
ใช่พี่
Subscribe รอเลยนะครับทุกคนครับไปแล้วฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ